ยี่สิบห้า เราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงความคิด เราต้องกล้าลบล้างความคิดเก่าที่มีข้อจำกัด เราต้องกล้ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่มาบั่นทอน ไม่ให้เราบรรลุถึงความสำเร็จ และไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาได้ ขบวนการอันล้ำลึกของจิตใต้สำนึกนี้จะขับเคลื่อนชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ยอมรับตัวเอง และไว้วางใจชีวิต จงใช้ชีวิตทุกลมหายใจอย่างเห็นคุณค่าของตัวเอง จงใช้ชีวิตอย่างคนที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์และสะดวกสบาย เท่าที่มนุษย์พึงจะได้รับ ผมมักถามตัวเองอยู่เสมอว่า โทษค่ะ ยี่สิบหก ผมมักถามตัวเองอยู่เสมอว่าจะเอาชนะหัวใจที่อ่อนแอของเราได้อย่างไร จะทำให้หัวใจยิ่งใหญ่ของเราหลุดพ้นไปจากการถูกจองจำได้อย่างไร เราจะต้องใช้พลังอันยิ่งใหญ่แค่ไหน จึงจะทำให้เราสามารถเป็นอิสระจากสิ่งรบกวนเย้ายวนใจ ความฝันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย แต่เราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของความทุกข์โดยไม่จำเป็น การมีชีวิตมีความสำคัญ แต่การใช้ชีวิตสำคัญมากกว่าการมีชีวิตอยู่ เพียงแค่เราต้องทำให้ดีที่สุดเสมอในทุกช่วงเวลา การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคน แต่เราต้องหาวิธีการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ยี่สิบเจ็ด ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใคร แต่สำคัญว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายยิ่งใหญ่ในชีวิตนี้ ผมมักกล่าวประโยคนี้อยู่เสมอ การใช้ชีวิตด้วยวิธีการอันล้ำเลิศที่มีอยู่เพื่อบรรลุเป้าหมาย นั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะมันคือการจดจำได้ว่าบทบาทของพวกเราบนโลกใบนี้คืออะไร เราใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม มีความหมายเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความท้าทาย ต้องรู้ว่าเริ่มต้นตรงไหนด้วยการทำอะไร สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือภารกิจสำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ภารกิจสำคัญในการใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์นี้ไม่ได้เรียงร้อยไว้ด้วยความสวยงามเสมอไป ท่ามกลางดอกไม้และก้อนอิฐ ความยากลำบากก็ปรากฏขึ้น เพื่อท้าทายให้เราฝ่าฟันอยู่เสมอ สิ่งสำคัญคือเราต้องกล้าเริ่มต้นทำอะไรให้กับชีวิต การตื่นตัวตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คือการก้าวข้ามขีดจำกัดสู่หนทางยิ่งใหญ่ สู่ขุนเขาสูงตระหง่าน เบื้องหน้าที่คนทั่วไปต่างหวาดหวั่น พรั่นพรึง แต่เราจะไปให้ถึง เพราะเรารู้แล้วว่าเป้าหมายแท้จริงของการเกิดมาบนโลกใบนี้ จงอย่าลืมคุณค่าในตัวเอง จงค้นพบความรู้สึกเหนือกว่าด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จงอย่ายอมแพ้และก้าวไปบนเส้นทางชีวิตที่เราเป็นผู้ลิขิตด้วยตัวเอง ยี่สิบเก้า คิดทำสิ่งใด จงตั้งใจทำให้ดีที่สุด ด้วยความเพียร ด้วยความเมตตา ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ โดยคำนึงผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับมนุษย์และโลกอย่างแท้จริง นี่คือศิลปะแห่งการมีชีวิตอยู่ เราทุกคนต้องเป็นอิสระจากความโลภ ความเห็นแก่ตัว จากกิเลสที่ถูกครอบงำ และไม่เบียดเบียน ทำร้ายผู้อื่น สามสิบ ผมรู้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่เราทุกคนจะเอาชนะสิ่งรุมเร้ารบกวนชีวิตของเรา แต่มีเดิมพันยิ่งใหญ่ที่เราอาจถูกอุทิศชีวิตจนยอมเป็นยอมตายเสียสละเลือดเนื้อของเราเพื่อเปล่งประกายชีวิตที่แท้จริง เพื่อยืนหยัดในความรักอันบริสุทธิ์และงดงาม เพื่อใช้สัญชาตญาณของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความหมายและมีคุณค่าที่สุด สามสิบเอ็ด เรา